มีนักเรียนถามมาว่า หลักเลาะกับนอลักสองคำนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ หลักเลาะคือขยัน นอลักคือพยายาม เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หลักเลาะ จีไก่นั่งหุยเสียหลักเลาะ อีหุยเสียหลักเลาะจอคังขวยอีเขาหุยเสียมากๆ หลักเลาะคือขยัน จอคังขวยคือทำงาน เขาทำงานขยันมาก อีกหนึ่งประโยค อาม่ากานังเจียดัวเดียหลักเลาะทั้งจี้ อาม่ากานังเจียดัวเดียหลักเลาะทั้งจี้ ส่วนคำว่านอลักเช่น นอลักหอหอหักซิบหักซิบคือเรียนรู้ พยายามเรียนรู้ให้เก่งๆ จ้อนั่งเตี๋ยนอลักเจียอ่อยเสงกง จ้อนั่งเตี๋ยนอลักเจียอ่อยเสงกง เป็นคนต้องมีความพยายาม เจียอ่อยเสงกง จึงจะประสบความสำเร็จ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมในชีวิตประจำวัน เน้นสนทนาเน้นพูด สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้นะคะ